ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประชุมติดตามการดำเนินงานช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 กำชับปฏิบัติการดูแลรักษาความปลอดภัย อำนวยความสะดวกให้ความช่วยเหลือประชาชน ให้สมกับเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ พลตำรวจเอกกิตติรัฐ พันธุ์เพ็ชร์ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานการประชุม ติดตามการดำเนินงานช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 โดยมีพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผบ.ตร.พลตำรวจโทศักดิ์ศิราเผือกอ่ำผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวพลตำรวจโทอาชยนไกรทองผู้บัญชาการสำนักงานกำลังพลและโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมผู้แทนจากทุกหน่วยเข้าร่วมประชุม โดยที่ประชุมสรุปปริมาณการจราจรขาเข้าและขาออกกรุงเทพมหานครบริเวณถนนทางหลวงสายหลักและมอเตอร์เวย์ 11 เส้นพบว่าวันที่ 28 ธันวาคม 2567 มีปริมาณรถเดินทางออกสูงสุดจำนวน 700,126 คันเพิ่มขึ้นกว่าช่วงปกติ 26.4% และเพิ่มขึ้น 28.6% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามในปัจจุบันปริมาณรถได้เบาบางลงคาดว่าในวันนี้ไม่เกินเวลา 12 นาฬิกาจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติส่วนเส้นทางเข้าออกสายเหนือสายตะวันตกและสายตะวันออกเคลื่อนตัวได้ดีในทุกเส้นทางนอกจากนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติยังมีโครงการนำอากาศยานซึ่งไม่มีนักบินประเภทอากาศยานที่ควบคุมการบินจากข้างนอกหรือว่าโดรนเพื่อตรวจสภาพการจราจรทางอากาศซึ่งโดรนจะบินตรวจการจราจรในจุดต่างๆและรายงานมายังศูนย์เพื่อรับทราบปัญหาแบบเรียลไทม์ ทั้งนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีข้อกำชับสั่งการไปยังหน่วยงานต่างๆ 1 ให้ผู้บังคับบัญชาผู้กำกับหัวหน้าหน่วยลงพื้นที่ตรวจสอบเส้นทางปริมาณรถปรับแผนการปฏิบัติงานให้สอดคล้องกับภาพรวมกำชับหน่วยงานต่างๆให้มีผลการปฏิบัติงานใน 10 ข้อหาหลักอย่างต่อเนื่อง 3. โครงการร่วมใจยกระดับความปลอดภัยบ้านประชาชนในช่วงเทศกาลสำคัญฝากบ้านไว้กับตำรวจ 4.0 ให้กองบัญชาการตำรวจนครบาล 1-9 จัดสายตรวจให้เหมาะสมให้ผู้บังคับบัญชาผู้กำกับและหัวหน้าหน่วยบริการจัดการพื้นที่ในการจัดงานเคาน์ดาวน์ให้เหมาะสมให้กำหนดมาตรการตรวจสอบสถานบริการร้านอาหารสถานที่จัดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตลอดจนตรวจสอบเส้นทางเข้าออกเมื่อมีเหตุฉุกเฉินให้หน่วยที่เกี่ยวข้องตรวจสอบการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองและขนย้ายยาเสพติดตามแนวชายแดนเส้นทางหลักเส้นทางรองเส้นทางเลี่ยงโดยเน้นการสืบสวนหาข่าวและตั้งจุดตรวจให้โรงพยาบาลตำรวจกองบินตำรวจสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษ EOD รองรับการปฏิบัติหน้าที่ได้ทันที พร้อมกันนี้ในช่วงเทศกาลปีใหม่หรือทุกเทศกาลให้เป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะต้องดูแลความปลอดภัยอำนวยความสะดวกให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนขอให้ข้าราชการตำรวจทุกนายถือเป็นหน้าที่อันยิ่งใหญ่ที่จะได้กระทำในสิ่งที่ประชาชนต่อประเทศชาติและประชาชนให้สมกับเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์